จากคนที่สดใส จากคนที่ไม่กังวลกับเรื่องรายจ่ายเลย เพราะมีเงินเยอะแยะ แต่วันนี้กลับอยู่อย่างอัตคัดอยู่อย่างยากลำบาก เพียงแค่การตัดสินใจ มาลงทุนทำโคกหนองนา มาใช้คนในพื้นที่ที่คิดว่าเขาเชี่ยวชาญ เขาอยู่ในพื้นที่เขาน่าจะรู้เรื่องดี แล้วทีนี้พอ FC ท่านนี้ได้มาเห็นสิ่งที่ผมทำอยากทำเหมือนสิ่งที่ผมทำผมก็ถามพี่อยากทำอะไรเหมือนผมครับ เห็นคุณหมอค่อยๆปลูก เห็นคุณหมอค่อยๆสร้าง เพิงหมาแหงนขึ้นมา ค่อยๆขยายต้นไม้ไปค่อยๆขยายกล้วย คุณหมอพอเมล็ดแล้วก็มาปลูก ของพี่ไม่เห็นต้นไม้แบบนี้เลยวันนี้ไม่หลงเหลือเลยเพราะไม่มีเงินจ้างคนงานเข้ามาดูแล ต้นไม้ก็ตายหมด แต่ของคุณหมอกลับค่อยๆเจริญเติบโต พี่อยากใช้แรงพี่เล็กๆน้อยๆที่จะทำให้มันพอมีรายได้ในช่วงนี้ ท่านผู้ชมลองคิดกลับไปสิครับ ที่ตอนแรกตั้งคำถามว่าไม่มีทุนทำโคกหนองนาได้ไหม กับวันนี้ผมกำลังเปรียบเทียบให้เห็นว่าคนที่มีเงินทุนมหาศาลแต่ไม่ได้มีประสบการณ์และไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียด เกิดความผิดพลาดไหมครับ สิ่งที่ผมเอามาเล่าวันนี้ ผมคิดว่าจะเป็นข้อคิดให้กับท่านผู้ชมนะครับ การทำโคกหนองนา จะมีทุนไม่มีทุน มันขึ้นอยู่กับ mindset ขึ้นอยู่กับการวางแผนขึ้นอยู่กับความเข้าใจ ถ้าเราระมัดระวังในการทำ ถ้าเราเอาประสบการณ์ ของคนที่เขามีความรู้หรือคนที่ทำมาก่อนเรา มาศึกษามาเรียนรู้มาขอคำแนะนำ โดยที่อย่าไปเชื่อกับใครบางคนคนใดคนหนึ่ง ทั้งๆที่เขาไม่ได้มีประสบการณ์หรือประสบความสำเร็จในการสร้างโคกหนองนาเลย เพียงแค่เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นคนในพื้นที่ ความเสี่ยงมีสูงมากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ แถวแถวใกล้คอกวัวเดิมผมนี่แหละครับใกล้โรงเรือนนี่แหละ เห็นบริเวณนี้มันร่มรื่นดีนะครับด้านหลังเป็นต้นไผ่นะครับ ก็เลยนั่งอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ภารกิจวันนี้นะครับมาที่โคกหนองนา ก็ทำการให้อาหารปลานะครับเป็นปกติทุกๆวันนะครับ หลังจากให้อาหารปลาเสร็จก็มาทำการ ไดหญ้าบริเวณที่จะปลูกต้นมะขามเทศ แล้วก็ได้ทำการ ขุดเอาหน่อกล้วยนะครับ ที่ต้นไหนที่มัน แทงหน่อออกมาและหน่อมัน พอที่จะปลูก วันนี้ก็ขยายหน่อออกมาได้4หน่อนะครับ ก็ปลูกไว้ริมบ่อนะครับ จะค่อยๆปลูกตามแนวขอบบ่อไปเรื่อยๆนะครับ ขยายไปทีละต้น2ต้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ซื้อเพิ่มแล้วครับ เพราะว่า อยากให้ขยายจากสิ่งที่มันมีที่นี่ดีกว่า พอซื้อมาแล้วบางทีมันไม่โตแล้วมันก็ตาย เอาต้นที่มันยังหลงเหลือที่มันสามารถแทงหน่อมาได้ ก็ถือว่ามันเป็นการคัดเลือกพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจสำหรับ พี่น้องเกษตรกรพี่น้อง ประชาชนคนไทยนะครับ ในยามที่พวกเรายากลำบากพวกเราก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับขอให้ก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปให้ได้ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยอธิบายให้ฟังนะครับ การที่คุณหมอบอกว่าไม่มีทุนทำโคกหนองนาได้ มันจะทำได้อย่างไร เราจะสู้คนมีทุนได้อย่างไร อยากให้คุณหมอชี้ให้เห็นนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงสงสัย ทำไมคุณหมอถึงบอกว่าไม่มีเงินทุนก็สามารถทำโคกหนองนาได้ มันจะไปสู้อะไรกับคนที่มีเงินทุน ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่คิดแบบนี้ แต่สิ่งที่ผมได้ประสบเหตุการณ์มาด้วยตัวผมเอง และได้มีโอกาสให้คำปรึกษากับ FC หลายๆคน สิ่งที่ผมพูดมาไม่ได้เกินกว่าที่ผมพูดไว้เลยนะครับ ผมอยากจะเอาประสบการณ์ที่ FC ผมได้โทรมาปรึกษา เกี่ยวกับเรื่องของการทำโคกหนองนา ผมมี FC ท่านหนึ่งนะครับ เป็น คนวัยเกษียณแล้วนะครับ ตัดสินใจไปทำโคกหนองนานะครับอยู่ในต่างจังหวัด อดีตทำธุรกิจอยู่กรุงเทพนะครับ เสร็จแล้วก็อยากไปใช้ชีวิต อยู่กับธรรมชาติ ตัดสินใจไปซื้อที่ดินนะครับแล้วก็สร้างบ้าน สร้างอาคารต่างๆมีศาลากลางน้ำมีบ่อน้ำมีอะไรสารพัดนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในโคกหนองนา ไปพร้อมกับเงินทุนมหาศาล แต่เชื่อไหมครับว่าผ่านไป 4-5 ปี วันนี้กับ น้ำตาตกใน โทรมาปรึกษาผมแบบแทบจะร้องห่มร้องไห้ เงินทุนที่หอบไป จำนวนมาก วันนี้แทบจะไม่หลงเหลือ เหลือเพียงแต่บ้านและก็ที่ดิน ส่วนคำว่าโคกหนองนานั้นก็มีเพียงบ่อน้ำ ต้นไม้อะไรต่างๆ แทบจะไม่หลงเหลือเลย พื้นที่เป็นสิบสิบไร่นะครับ ผมเห็นผมก็ตกใจ ผมก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่ พี่เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า จากคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทตัวเอง และวันหนึ่งออกมาใช้ชีวิตตัวคนเดียว มาอยากเรียนรู้ธรรมชาติมาอยากสัมผัสธรรมชาติ มาพร้อมกับเงินทุน ที่ไม่ใช่น้อยๆหลายสิบล้านนะครับ เวลาที่มา ตัวเองก็วัยเกษียณแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ การเกษตรก็ไม่เคยทำมาก่อน ก็คิดแต่จะไหว้วานคนนั้นคนนี้ คิดว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขามีความรู้ เขามีความสามารถพอที่จะช่วยทำให้โคกหนองนาประสบความสำเร็จ ท่านผู้ชมลองคิดนะครับว่า เหตุการณ์ต่างๆมันเกิดอะไรขึ้น มันกลับไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่พี่เขาวางแผนเลยนะครับ พอเข้ามาอยู่ จากพื้นที่ท้องไร่ท้องนาปกติสิ่งที่ได้มาคืออะไรครับ ก็ติดต่อจ้างช่างเข้ามาสร้างบ้านให้ ติดต่อหารถแมคโครเข้ามาขุดบ่อให้ปรับถนน ทำระบบสาธารณูปโภคให้ เดินระบบน้ำติดสปริงเกอร์ อะไรต่างๆ จ้างคนงานมาทำสวนมา ปลูกต้นไม้มา ตัดหญ้าต่างๆ ฟังดูเหมือนดีนะครับท่านผู้ชม แต่มันไม่ใช่ครับ ท่านผู้ชมลองคิดนะครับ คนที่มีประสบการณ์ทำโคกหนองนาหรือทำเกษตร ถ้าปลูกต้นไม้ใช้เวลากี่ปีครับกว่าจะได้ผลผลิต ใช้เวลาหลายปี และการทำเกษตร ถ้าพื้นที่เป็นสิบสิบไร่ ตัวคนเดียวทำไม่ไหวหรอกครับ มันต้องใช้คนงาน ต่อให้วันนี้จะมีเงินทุนกี่ล้านก็แล้วแต่ ถ้าตัวเองไม่รู้ระบบของการทำเกษตรเลย ผลที่ได้เป็นอย่างไรรู้ไหมครับ เงินมันก็เริ่มหมดไปกับการสร้างบ้าน เงินก็เริ่มหมดไปกับการจ้างรถแมคโครซื้ออุปกรณ์เข้ามาในการทำให้เกิดโคกหนองนา ช่วงแรกที่ทำมันก็ดูดีครับ เพราะอุปกรณ์ต่างๆมันก็ใหม่ๆทั้งนั้น ใครเห็นก็ตะลึงนะครับบอกโอ้โหแบบสุดยอดมาก หลังจากนั้นผ่านไป ท่านผู้ชมคิดว่า เกษตรเนี่ย ผลผลิตมันจะได้เหมือนที่เราวางแผนไหมครับ มันไม่ได้ตามแผนที่เราวางไว้ครับ ปลูกอะไรมาบางทีมันก็ไม่ได้ผลผลิต เพราะอะไรครับสภาพดินฟ้าอากาศ มันไม่ได้เหมาะกับพืชบางชนิด ในขณะเดียวกันเมื่อคุณปลูกต้นไม้ลงไปในดิน หน้าฝนมาหญ้าขึ้นท่วม ถ้าคุณไม่ตัดต้นไม้ก็ไม่โต ก็ทำให้ต้องไปจ้างคนงานมาไดหญ้ามาพรวนดินมาใส่ปุ๋ย พื้นที่ขนาดเป็น10 ไร่ ใช้คน2คนไม่พอครับ คนงานเข้ามาทีวันละ 5-6 คนนะครับ ค่าจ้างวันละ300ท่านผู้ชมลองคำนวณนะครับ หมดแต่ค่าจ้างไปเรื่อยๆ ค่ากินอยู่อีกเท่าไหร่ครับ ที่ต้องเลี้ยงดู จากที่มีเงินก้อนไม่รู้กี่สิบล้าน มันก็เริ่มล่อยหลอ รายได้ที่จะได้จากโคกหนองนาที่จะทำ มันก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันก็ไม่ได้ว่าเป็นเงินก้อนอะไรเยอะแยะ มันเหมือนกับเบี้ยหัวแตก ในขณะที่ผ่านไปแต่ละปีแต่ละปี อุปกรณ์ที่ซื้อมา ก็เริ่มทรุดโทรมเริ่มชำรุด ระบบการให้น้ำระบบสปริงเกอร์ต่างๆก็เริ่มแตกเริ่มพัง ผลสุดท้ายรื้อออกหมด สวนผลไม้ที่เคยปลูก เอาไปเอามาไม่เหลือเลยครับ ถามว่ารายจ่ายเยอะไหม ในแต่ละวัน รายจ่ายเยอะมาก มีรายจ่ายตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะไปหมด เพราะตอนที่วางแผน ไม่ได้วางแผนอย่างเป็นระบบ มีแต่มาปรึกษาคนในพื้นที่ มีเงินมาแล้วให้คนในพื้นที่วางแผนให้ ตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์เลย ผมอยากจะเปรียบเทียบท่านผู้ชมฟังนะครับมันไม่ต่างกับวันนี้เอาเงินเป็น 20-30 ล้านให้กับ3ล้อไปบริหารละครับ ถ้า3ล้อนั้นไม่ได้มีประสบการณ์หรือไม่ได้มีความรู้ มันจะงอกเงยหรือว่ามันจะหมดครับ ผลสุดท้ายเงินที่หอบมาจากกรุงเทพ มาอยู่ชนบท แล้วก็มาให้คนในพื้นที่บริหารจัดการให้ เอาไปเอามา แทบจะไม่เหลืออะไรเลย หลังจากที่หมดไปแล้วเป็นอย่างไรครับ วันนี้ตัวเองเกิดภาวะซึมเศร้า นึกถึงเงินที่เอามา ก็เสียดาย ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรถึงจะมีโอกาสได้มันกลับคืน จากคนที่สดใส จากคนที่ไม่กังวลกับเรื่องรายจ่ายเลย เพราะมีเงินเยอะแยะ แต่วันนี้กลับอยู่อย่างอัตคัดอยู่อย่างยากลำบาก เพียงแค่การตัดสินใจ มาลงทุนทำโคกหนองนา มาใช้คนในพื้นที่ที่คิดว่าเขาเชี่ยวชาญ เขาอยู่ในพื้นที่เขาน่าจะรู้เรื่องดีแล้วทีนี้พอ FC ท่านนี้ได้มาเห็นสิ่งที่ผมทำ อยากทำเหมือนสิ่งที่ผมทำ ผมก็ถามพี่อยากทำอะไรเหมือนผมครับ เห็นคุณหมอค่อยๆปลูก เห็นคุณหมอค่อยๆสร้าง เพิงหมาแหงนขึ้นมา ค่อยๆขยายต้นไม้ไปค่อยๆขยายกล้วย คุณหมอเพาะเมล็ดแล้วก็มาปลูก ของพี่ไม่เห็นต้นไม้แบบนี้เลยวันนี้ไม่หลงเหลือเลยเพราะไม่มีเงินจ้างคนงานเข้ามาดูแล ต้นไม้ก็ตายหมด แต่ของคุณหมอกลับค่อยๆเจริญเติบโต พี่อยากใช้แรงพี่เล็กๆน้อยๆที่จะทำให้มันพอมีรายได้ในช่วงนี้ ท่านผู้ชมลองคิดกลับไปสิครับ ที่ตอนแรกตั้งคำถามว่าไม่มีทุนทำโคกหนองนาได้ไหม กับวันนี้ผมกำลังเปรียบเทียบให้เห็นว่าคนที่มีเงินทุนมหาศาลแต่ไม่ได้มีประสบการณ์และไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียด เกิดความผิดพลาดไหมครับ สิ่งที่ผมเอามาเล่าวันนี้ ผมคิดว่าจะเป็นข้อคิดให้กับท่านผู้ชมนะครับ การทำโคกหนองนา จะมีทุนไม่มีทุน มันขึ้นอยู่กับ mindset ขึ้นอยู่กับการวางแผนขึ้นอยู่กับความเข้าใจ ถ้าเราระมัดระวังในการทำ ถ้าเราเอาประสบการณ์ ของคนที่เขามีความรู้หรือคนที่ทำมาก่อนเรา มาศึกษามาเรียนรู้มาขอคำแนะนำ โดยที่อย่าไปเชื่อกับใครบางคนคนใดคนหนึ่ง ทั้งๆที่เขาไม่ได้มีประสบการณ์หรือประสบความสำเร็จในการสร้างโคกหนองนาเลย เพียงแค่เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นคนในพื้นที่ ความเสี่ยงมีสูงมากครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้กับท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกว่าชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ